28เนี่ย
128คือพิกัดนี้
ครับ
โอ้โหวันนี้ หักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะรู้ป่ะเนี่ยฮะ
ก็ต้องขอบคุณลูกพี่ด้วยครับน้าแอดครับ
ขอบคุณไหนลูกพี่คนไหน
น้าแอด
ลูกพี่โอ้เพียร
เลยเลยครับอะไรครับอะไรเลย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 เอาเลยครับ ผมออกสื่อไม่ได้
อาชีพเท่าไหร่ครับอาชีพเท่าไหร่อาชีพ
ผมไม่เอาแล้วอาทิตย์
เท่าไหร่วันนี้ อาชีพโอ้อาชีพ150,000
ครับผม
พลังบุญ
ครับ
เคยได้ฉีดมากขนาดนี้ไหม
เคยได้100,000ครับ
เคยได้100,000ไฟนี้ลูกพี่เพิ่มให้อีกครึ่งแสนเป็น150,000 ขอบคุณใครบ้างน้องเอา
ครับ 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 ก็อันดับแรกก็ขอบคุณน้าแอดครับที่เป็นกำลังใจให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหัวหน้าค่ายวอสันใต้ครับ
ครับ
อืม
หัวหน้าค่ายวอสันใต้เจอุดแล้วก็นิก ครับแล้วก็พี่ๆเทรนเนอร์ทุกคนครับที่ช่วยกัน
อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
24 ปีครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เหรอ
ครับ
มันต้องเจ้าไหมแต่ว่าวันนี้ไม่เจ้านะ
ไม่เจ้าครับวันนี้ครับ
วันนี้ชนะนะ
ครับ
โอ้ยินดีด้วยน้องอ่ะยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้ว ไฟต์ต่อไปนี่ก่อนหน้านี้ชก ONE Championship ใช่ไหมแล้วครั้งนี้นี่เขามี เขาให้ชก
มี
มวยไทย
ไปแล้วครับแต่เร็วๆนี้ครับ
ต้อง
ไปลุยวันอีกรอบครับ
ชก ONE อีกรอบอืม
ครับ
มัน เนาะน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ก็น่าจะประมาณ128เลยครับ 127 127 28ได้ครับ
128นะ เมื่อกี้ก่อนที่จะชนะมังกรทองรู้ไหมว่าเราเป็นด็อกเป็นรอง
ก็รู้แค่ว่าเบียดเบียดกันนะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นรองมากเพราะเราโต้ตลอดครับ
อืม ได้อัดฉีดเท่านี้นี่เท่าไหร่150,000ใช่ไหมจะเอาไปทำอะไรบ้าง
150,000ครับ ก็เอาไว้ ไอเป็นทุนนะครับไว้เรื่อยๆครับดูแลตัวเองครับ
มีลูกมีเมียป่ะ
ไม่มีครับ
คนเดียวนะ
ครับ
โอเคมีอะไรพูดกับแฟนคลับแล้วก็กับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจครับก็ ภาคนี้ก็ตั้งใจเต็มที่ครับ
อืม โอเคขอให้สู้ๆนะ
ครับผมขอบคุณครับ